เรื่องเล่า studio ภูมิใจนำเสนอ คนส่งผี บทประพันธ์พุทธาสินี บทที่หนึ่ง คนเห็นผี นิ้วเรียวยาวกำลังปักด้ายสีสดลงบนเสื้อ จิตใจของเจ้าของมือกำลังมีสมาธิกับงานฝีมือตรงหน้า พลันมีเสียงฟ้าร้องดังจนเจ้าของมือต้องเงยหน้าขึ้นมองออกไปนอกหน้าต่าง จึงเห็นฟ้าที่เริ่มมืดจากภายนอก เจ้าตัวหันไปมองนาฬิกาก็เห็นว่าเย็นมากแล้ว แต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะไปรับบิดาตามที่นัดหมาย ข้าวสารจึงเดินไปเปิดไฟ แล้วเดินไปนั่งปักต่ออีกนิด พลันเสียงฟ้าผ่าก็ดังเปรี้ยง จนข้าวสารสะดุ้งเฮือกด้วยความตกใจ กรรไกรที่อยู่ในมือตกลง กระเด็นไปใต้โต๊ะ ไฟดับพรึบ ข้าวสารนึกหวั่นใจ เพราะรู้ดีว่าอาจจะได้เห็นสิ่งที่ไม่อยากเห็นเลย แต่พอนึกได้ว่าไม่ว่าไฟจะดับหรือไฟจะติด ข้าวสารก็ต้องเห็นอยู่ดี หญิงสาวเลยได้แต่ถอนหายใจแบบปลงๆ แล้วหันไปหยิบโทรศัพท์มือถือมาส่อง เพื่อก้มลงหยิบกรรไกร แล้วค่อยๆย่อตัวลง บรรยากาศช่างเหมือนหนังผีซะเหลือเกิน คือบ้านมืด เสียงฟ้าคำราม ฟ้าแลบเป็นประกายให้พอมีแสง เห็นสิ่งที่ไม่อยากเห็น แล้วต้องก้มลงหยิบของที่กระเด็นไปใต้โต๊ะ ร้อยวันพันปีไม่หล่นต้องมาหล่นเอาวันนี้แหละ ถ้าเป็นหนังผีตลกตลกคือผีจะหยิบกรรไกรส่งให้ แล้วนางเอกก็ขอบคุณค่ะ ก่อนจะนึกขึ้นมาได้ว่าใครหยิบให้วะ พอก้มลงไปอีกทีก็เห็นผี นางเอกก็ตกใจแหกปากร้องลั่น หากในชีวิตจริงนั้น ข้าวสารค่อนข้างมั่นใจว่า คงจะต่างกัน มั้ง ข้าวสารจึงค่อยๆย่อตัวลงหยิบกรรไกร โดยใช้แสงไฟฉายจากมือถือ พลัน มือที่หยิบกรรไกรอยู่ก็ชะงัก เพราะในระหว่างนั้นก็เห็นเท้าขาวซีดที่ยืนอยู่ใกล้ๆ และเมื่อมองสังเกตดีๆถึงจะเห็นว่าเท้าคู่นั้นลอยจากพื้นประมาณคืบ แล้วเท้าซีดคู่นั้นก็ค่อยๆลอยจากไป ข้าวสารกลั้นใจหยิบกรรไกรขึ้นมาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่สนใจไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น แม้จะรู้ดีว่าเห็นอะไร เพราะมันคือสิ่งเดียวที่ข้าวสารเห็นเป็นปกติตั้งแต่เด็กๆ
พ่อพ่อดูสิ ป้าแมวร้องไห้อยู่กลางถนน
เด็กหญิงข้าวสารวัยสามขวบชี้ให้พ่อดูที่ถนนหน้าบ้าน เมื่อเห็นป้าที่อยู่ละแวกบ้านใกล้เคียงเดินร้องไห้อยู่กลางถนน ทว่า เท้าของป้าแมวลอยเหนือจากพื้นประมาณหนึ่งคืบ พ่อเสือผู้เห็นสิ่งที่เด็กหญิงเห็น วินาทีนั้นพ่อเสือจึงได้รู้ว่าบุตรสาวมีสัมผัสพิเศษเช่นเดียวกับตนเอง จวบจนเด็กหญิงเข้าสู่วัยเก้าขวบ ผู้เป็นพ่อจึงเอ่ยบอกลูกสาวหัวแก้วหัวแหวน โตขึ้นข้าวสารคงเป็นหมอผีเหมือนพ่อ ไม่เอา เด็กหญิงส่ายหน้ารัวๆ ทำไมถึงไม่อยากเป็นหมอผี พ่อเสือแปลกใจ เพราะลูกสาวตัวน้อยไม่มีท่าทีกลัวผีสักนิด แค่บอกว่าเห็นผี เพื่อนๆยังพากันหาว่าหนูโกหก ถ้าโตขึ้นไปเป็นหมอผี คงจะไม่มีใครคบสักคน แต่พ่อมั่นใจโตขึ้นลูกสาวพ่อต้องมีหน้าที่เกี่ยวกับผี ไม่เอา เด็กหญิงยังส่ายหน้า ทำงานกับคนดีกว่า พ่อเสือเฝ้ามองลูกสาวเติบโต ผ่านไปหลายปีจนกระทั่งเข้าปีที่สิบแปด หลังจากกลับจากปราบผีตัวฉกาจ พ่อเสือก็บอกลูกสาว เดี๋ยวพ่อสอนวิชาปราบผีให้ ไม่เอา หนูไม่อยากเป็นหมอผี ยังไงหนูก็ต้องทำงานเกี่ยวกับผี เรียนเหอะ วิชาแบบนี้ไม่ได้หาโรงเรียนง่ายๆนะลูก พ่อเสือยังคงยืนยัน ไม่เอา หนูอยากทำงานกับคน ถ้าพ่ออยากได้คนสืบทอดวิชาก็สอนพี่จ๋อมแจ๋มดิ ข้าวสารหมายถึงพี่ชายที่พ่อเสือรับมาอุปการะในวัยสิบห้าปี หากจ๋อมแจ๋มแก่กว่าข้าวสารห้าปี ตอนนี้จ๋อมแจ๋มจึงมีอายุยี่สิบสามปี และเริ่มมาเป็นผู้ช่วยของพ่อเสือแล้ว อย่าดื้อนะ ไม่ได้ดื้อ แค่ไม่อยากทำงานกับผี แต่หนูมีหน้าที่เกี่ยวกับผี พ่อรู้ได้ไง ถ้าไม่มีหน้าที่จะเห็นผีตั้งแต่เด็กเหมือนพ่อได้ยังไง ไม่เห็นแล้วผีเผลออะไรอ่ะ ไม่เห็นมานานแล้ว พูดจบ ข้าวสารก็เดินหนีไป หากเธอรู้แก่ใจดีว่ายังเห็นผีอยู่เป็นปกติ ทว่าถ้าพ่อรู้คงจะยัดเยียดวิชาปราบผีให้อีก บอกไม่เห็นสักก็จบ เวลาผ่านมาหลายปีจนกระทั่งข้าวสารเพิ่งอายุ ยี่สิบสาม ปีในเดือนที่ผ่านมา พ่อเสือก็ยังคงถามเป็นครั้งที่สาม จะไม่เป็นหมอผีจริงๆเหรอลูก พ่อก็ปั้นพี่จ๋อมแจ๋มเป็นหมอผีไปสิ พี่จ๋อมแจ๋มทำงานกับพ่อมาตั้งหลายปีจะมายุ่งอะไรกับหนู ไม่เอาอะ ไม่อยากเป็นหมอผี อยากเป็นแค่ผู้ช่วยหมอผีก็พอ จ๋อมแจ๋มรีบบอก ทำไมอะ เป็นหมอผีมันต้องปะฉะดะกับผี แต่เป็นผู้ช่วยหมอผีแค่เตรียมอุปกรณ์ปราบผี งานมันต่างกันเยอะ หลังจากช่วยงานพ่อเสือมาหลายปี จ๋อมแจ๋มก็ชัดเจน ยังไม่พร้อมจะสู้กับผี แต่หนูไม่เห็นผีแล้วจะเป็นหมอผีได้ยังไงพ่อ ข้าวสารรู้ดีว่าพูดปด ไม่เห็นหรือแกล้งเป็นไม่เห็น พ่อเสือถามจี้ใจดำ หนูอยากมีชีวิตปกติจริงๆพ่อ ข้าวสารยืนยันหนักแน่น พ่อเสือนิ่ง มองลูกสาวอยู่เพียงครู่ก่อนจะเงียบไป ไม่ถามเซ้าซี้อีก ข้าวสารรู้ดี พ่อจะถามเธอแค่สามครั้ง ถ้าเธอยังยืนยันคำเดิม พ่อจะไม่ถามอีกต่อไป และในวันนี้ที่ข้าวสารเพิ่งเห็นผู้หญิงลอยผ่านไป เธอรู้ดีว่าไม่ใช่ใคร ก็ป้าเดือนที่คอยดูแลเลี้ยงดูเธอตอนที่เธอเป็นเด็กๆ ในวันที่พ่อต้องไปปราบผีต่างจังหวัด ป้าเดือนเสียชีวิตในวัยที่ข้าวสารมีอายุได้สิบแปดปี หลังจากนั้นป้าเดือนก็วนเวียนอยู่ในบ้านของตัวเอง และถนนในซอย นานๆจะโผล่มาที่บ้านเธอสักที พ่อเสือสงสารที่ป้าเดือนไม่ยอมไปไหน เพราะรอลูกสาวที่หายตัวไป ป้าเดือนเลยไม่ยอมไปผุดไปเกิด พ่อเสือเลยเจรจากับเจ้าที่ว่าขออนุญาตให้ป้าเดือนเข้ามาที่บ้านได้ เพราะสมัยที่ป้าเดือนยังมีชีวิต หลังจากแม่ของข้าวสารเสียชีวิต พ่อเสือก็มักจะเอาข้าวสารไปฝากไว้กับป้าเดือนให้เลี้ยงอยู่บ่อยๆ ถึงตอนมีชีวิตข้าวสารจะผูกพันกับป้าเดือน หากพอป้าเดือนเสียชีวิต ข้าวสารกลับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็น หากป้าเดือนก็เข้าใจไม่เคยตอแย แวะเข้ามาแล้วก็ออกไป ลึกๆข้าวสารอดรู้สึกผิดไม่ได้ แต่ถ้าเธอติดต่อกับผีป้าเดือน พ่อต้องรู้ว่าข้าวสารยังมองเห็นผี และคงพยายามเกลี้ยกล่อมให้ข้าวสารเป็นหมอผีเช่นเดียวกับพ่อ ข้าวสารเลยทำเป็นไม่เห็นไม่รู้ไม่ชี้ และตั้งใจว่าจะเป็นเช่นนี้ต่อไป คนอยู่ส่วนคน ผีอยู่ส่วนผี ต่างคนต่างอยู่ อย่ายุ่งกันดีกว่า จ๋อมแจ๋มบุตรบุญธรรมและสมุนมือขวาของพ่อเสือกำลังจะหายใจไม่ออก เพราะถูกเสี่ยเจ้าของโรงงานบีบคอแน่น เจ๊กิมผู้เป็นเมียของเสี่ยเจ้าของโรงงานตื่นตระหนกโวยวายชี้โบ๊ชี้เบ๊ไปที่เสี่ยผู้เป็นสามี ในขณะที่จ๋อมแจ๋มเองก็พยายามโบกมือโบกไม้ขอความช่วยเหลือจากพ่อเสือที่กำลังยืนจิบน้ำเก๊กฮวยชิวๆ นี่มันใช่เวลามากินน้ำเก๊กฮวยไหมเนี่ย เสี่ยโดนผีตายโหงสิงจงเป็นบ้า หมอเสือต้องช่วยเสี่ยด้วย ไม่ใช่ผีตายโหงหรอก แล้วผีอะไรวะ เจ๊กิมถาม ผีจับหัว ผีจับอะไรนะ เจ๊หันมาถามอีกทีเพราะได้ยินไม่ชัด พ่อเสือไม่ตอบยิ้มมุมปาก ก่อนจะจิบน้ำเก๊กฮวยอีกที เจ๊กิมหันมองพ่อเสืออย่างอดหลงไหลในเสน่ห์และมาดเท่ที่เปล่งประกายออกมาไม่ได้ ถ้าไม่บอกว่าเป็นหมอผีคงคิดว่าเป็นดาราในแบบรุ่นใหญ่ หมอผีอะไรวะเท่วัวตายควายผสมพันธุ์ เจ๊กิมพึมพำ พ่อเสือ หมอผีมาดแดดดี้สุดโด่งดังปังปุริเย่เท่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หมอผีในตำนานผู้เชี่ยวชาญด้านการปราบผีทั่วราชอาณาจักร ดังพอๆกับหมอปลามือปราบสัมภเวสีก็พ่อเสือนี่แหละ จ๋อมแจ๋มยังโบกมือหย่อยๆว่าให้ช่วยด้วย หยุดยืนเก๊กกินน้ำเก๊กฮวยสักทีกูจะตายอยู่แล้ว จ๋อมแจ๋มพยายามผลักเสี่ยเจ้าของโรงงานที่กำลังบีบคอ หมอเสือต้องจัดการผีตัวนี้ให้สิ้นซากนะ ไม่งั้นคงสิงเสี่ยแล้วพาไปทำเรื่องชั่วๆไม่เลิก พ่อเสือไม่พูดอะไร เดินมือเปล่าตรงดิ่งไปหาเสี่ยที่กำลังบีบคอจ๋อมแจ๋ม เพื่อแสดงแสนยานุภาพผีตายโหงสุดเหี้ยมโหดโฉดที่สุดในย่านบางนา เจ๊ผู้เป็นภรรยาแปลกใจตะโกนเตือนพ่อเสือ ไม่เอาของอาคมไปจัดการผีเหรอพ่อเสือ สู้มือเปล่าจะไหวเหรอ ผีตายโหงตัวนี้มันโหดมากนะ พ่อเสือส่ายหน้าเดินตรงดิ่งไปหา เสี่ยเจ้าของโรงงานเห็นพ่อเสือตรงดิ่งเข้ามา ถึงจะวัยห้าสิบกว่าๆเหมือนกัน ทว่าพ่อเสือนั้นสูงกว่า แข็งแรงกว่า ที่สำคัญมีกล้ามอกต่างจากผู้ชายในวัยเดียวกัน ที่ส่วนใหญ่เลือกลงพุงมากกว่า พ่อเสือไม่ได้ใช้คาถาอาคมอะไรเลย เพียงแค่ใช้เท้าเพียงข้างเดียว ถีบเสี่ยเจ้าของโรงงานเต็มแรง จนเสี่ยถลาล้มหงายหลัง กลิ้งตีลังการาวดอฟไปสามรอบตามแรงถีบ จ๋อมแจ๋มพยายามสูดลมหายใจเข้าปอดให้ได้มากที่สุด ทำไมไม่รอให้เสี่ยแกบีบคอผมตายก่อนนะค่อยมาช่วย ยืนเก๊กหยิบน้ำเก๊กฮวยอยู่นั่นแหละ เขาไม่กล้าฆ่าแกหรอกไอ้จ๋อมแจ๋ม ผีสิงขนาดนั้นพ่อเสือจะไว้ใจได้ยังไง ผีเผลออะไร พ่อเสือดึงมีดลงอาคมออกมาจากด้านในเสื้อ ตรงดิ่งไปหาเสี่ยเจ้าของโรงงานที่พอเห็นมีดก็หน้าซีด ลือจะทำอะไรวะ พ่อเสือขยับไปใกล้พร้อมคว้าคอเสื้อเสี่ยเจ้าของโรงงานมา อย่ามายุ่งกับกูไม่งั้นกูจะสิงมึงแทนไอ้แก่นี่ กลัวจังเลย จะออกไปดีๆหรือจะโดนมีดหมอสักทีสองทีก่อน เฒ่าแก่มองมีดหมอในมือพ่อเสือแล้วกลืนน้ำลายเอื้อก พ่อเสือดึงเฒ่าแก่มาใกล้แล้วกระซิบ เสี่ยเลือกเอานะ จะให้ผีออกไปหรือจะให้ผมบอกความจริงกับอาซ้อ อย่านะเว้ยบ้านแตกแน่ เสี่ยกระซิบตอบ ไม่ใช่แค่บ้านแตกหรอก หัวเสี่ยน่าจะแตกด้วย เย็บสักสิบเข็มยี่สิบเข็มก็คงไม่เป็นไรหรอก พ่อเสือบอกหน้าตาเฉย ไอ้ยาตายหาพอดี แล้วลือจะให้อั๊วทำยังไง เล่นใหญ่ขนาดนี้ก็เล่นให้จบ ผมจะทำเป็นปราบผี เฮียก็ทำเหมือนผีออก แล้วเราก็แยกย้าย ผมจะไม่บอกความจริงอาซ้อ แต่เฮียห้ามเล่นมุกผีสิงอีก เออ ก็ไรวะ ผีตอแหลกับหมอผีเป็นอันตกลงกันได้ ว่าแล้วพ่อเสือก็ชูมีดลงอาคม ทำท่าราวกับกำลังไล่ผีจากเสี่ยเจ้าของโรงงาน ไอ้ผีตายโหง มึงจะออกหรือไม่ออก ไม่ออก เสี่ยเจ้าของโรงงานพยายามเล่นใหญ่ให้สมจริง พ่อเสือเลยหยิบขวดสเปรย์น้ำมนต์ออกมาจากกระเป๋าเสื้อด้านใน ฉีดใส่ราวกับฉีดยาไล่แมลงสาบ มึงไล่แมลงสาบหรือมึงไล่ผีวะ ออกไป พอโดนน้ำมนต์รุ่นสเปรย์แบบพกพา เสี่ยเจ้าของโรงงานก็ทำเป็นร้องลั่น โอ๊ยโอ๊ยกูออกแล้ว กูออกแล้ว เข็ดแล้วไม่เอาแล้ว แล้วเสี่ยเจ้าของโรงงานก็ทำเป็นหมดสติ อาซอผู้เป็นภรรยาชะงักรีบเข้าไปหาพ่อเสือ เรียบร้อยแล้วครับเจ๊ ผีตายโหงไปแล้ว ไม่กล้ากลับมาแล้วครับ จริงเหรอ เจ๊ยังไม่แน่ใจ ผมรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ครับเจ๊ ผมไล่ผีมาเป็นพันเคส ไม่เคยมีเคสไหนที่ผีกลับมาอีก ไปไอ้จอมแจมกลับ พ่อเสือเดินนำออกไป จอมแจมมือขวารีบคว้าอุปกรณ์ปราบผีตามพ่อเสือไปติดๆ เจ๊อดมองตามพ่อเสือหมอผีมาดแดดดี้ไปไม่ได้ ถ้าไม่มีผัวอั๊วจะจับอีทำผัวยัดเยียดความเป็นเมียให้จุกๆเลย หล่อชิบหาย แล้วเจ๊ก็เดินไปหาเสี่ยเจ้าของโรงงานที่นอนอืดอยู่ พออาซ้อมาจับเสี่ยก็แกล้งทำเป็นรู้สึกตัวทำหน้าบ้องแบ๊ว เฮ้ย อั๊วมาทำอะไรที่นี่ เกิดอะไรขึ้นน่ะ อากิม เจ๊กิมนั่งเล่าเรื่องให้ผัวตัวดีฟังว่าโดนผีตายโหงสิงจนเจ๊ต้องจ้างหมอเสือมาปราบผี เสี่ยทำเป็นตกอกตกใจเล่นใหญ่กอดเมียว่าดีใจที่มีเมียดีงั้นงี้ ในขณะที่พ่อเสือกับจอมแจมพากันเดินออกจากโรงงาน พ่อเสือหยิบแว่นดำยี่ห้อดังมาใส่ หมอผีรุ่นใหญ่ daddy style ที่สาวโรงงานพากันมองเป็นตาเดียว ทำไมพ่อเสือไม่บอกอาซ้อไปว่าผัวแกตอแหลไม่มีผีสิง เสี่ยแกก็แค่หื่นไปเที่ยวผู้หญิงเพราะเมียแกไม่ยอมนอนด้วย พอเมียจับได้ก็เลยต้องเล่นใหญ่ตอแหลว่าผีตายโหงสิงพาไปเที่ยวผู้หญิง เสี่ยแกไม่ได้คิดจะเลี้ยงเป็นตัวเป็นตนหรอกก็แค่หื่น เอ็งเป็นผู้ชายน่าจะเข้าใจ เราไม่จำเป็นต้องทำให้ครอบครัวใครแตกแยกสักหน่อย เสี่ยแกก็สุดจริงๆ ไปเที่ยวผู้หญิงพอถูกจับได้ เสือกทำเป็นผีสิง อ้างว่าผีพาไปเที่ยวผู้หญิง โอ้โห มุกนี้แม่งคิดได้ไงวะ ค่าปราบผีก็ถือเป็นค่ารักษาครอบครัวแล้วกัน จ๋อมแจ๋มส่ายหน้า พ่อเสือหัวเราะหึๆในลำคอ เสร็จก่อนเวลาตั้งนาน ไปหาอะไรกินรอเวลาลูกบังเกิดเกล้ามารับกันดีกว่า ไปไอ้จ๋อมแจ๋ม แงะ ไอ้ที่จะกินนี่กินอะไร เอาดีๆพ่อ ของกินเว้ยไอ้ลูกเวรไม่ใช่ผู้หญิง อย่างข้าไม่ต้องซื้อกินหรอกเอ็งก็รู้ เพราะข้าคือหมอผีที่หล่อที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ว้าฮ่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 า พ่อเสือเดินนำออกไป จ๋อมแจ๋มมองตามอย่างหมั่นไส้ในความมั่นหน้าของพ่อเสือ หากจ๋อมแจ๋มก็ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง ข้าวสารมองนาฬิกาพอเห็นว่าใกล้เวลานัดไปรับพ่อเสือก็รีบเก็บอุปกรณ์ปักเสื้อแล้วซ่อนเสื้อที่ตั้งใจจะทำเซอร์ไพรส์ในวันเกิดพ่อเสือคว้ากุญแจรถกับมือถือตรงดิ่งไปที่รถ หากขับออกมาจากบ้านได้ไม่นานก็หันมองบ้านป้าเดือนที่ปล่อยร้างมาหลายปี เพราะหลังป้าเดือนเสียชีวิตญาติของป้าเดือนที่มาอยู่ก็ป่วยเสียชีวิตอยู่ในบ้านญาติญาติของป้าเดือนที่เหลือเชื่อว่าบ้านนี้เป็นบ้านอาถรรพ์ไม่มีใครกล้ามาอยู่จะปล่อยขายปล่อยเช่าก็ไม่มีใครกล้าซื้อกล้าเช่าเพราะคนที่มาดูบ้านโดนผีหลอกทุกคน ญาติของป้าเดือนเคยจ้างพ่อเสือให้ปราบผีป้าเดือนแต่พ่อเสือไม่รับเพราะมองป้าเดือนเป็นผู้มีพระคุณที่ช่วยเลี้ยงข้าวสารให้ในวันที่พ่อเสือต้องออกไปปราบผีตามที่ต่างๆบ้านของป้าเดือนจึงเป็นที่เลื่องลือเรื่องความเฮี้ยน ที่ตลกของเรื่องนี้คือ บ้านป้าเดือนเป็นบ้านผีเฮี้ยนติดอันดับประเทศดันอยู่ใกล้บ้านหมอผีที่ดังเป็นตำนานระดับประเทศเช่นกัน ยามค่ำคืนผู้คนจะหาทางเลี่ยงไม่ผ่านบ้านของป้าเดือนเพราะความหวาดกลัว และวันนี้ที่ข้าวสารต้องขับรถผ่าน แม้จะเป็นเวลาแค่เพียงหนึ่งทุ่มหากข้าวสารรู้ดีว่าถ้าผ่านต้องเห็นป้าเดือนแน่ๆ ข้าวสารจึงทำแบบเดิมคือเปิดเพลงในรถให้เสียงดังแล้วร้องเพลงตามทำราวกับว่าไม่รู้ไม่เห็นป้าเดือนที่ยืนอยู่หน้าบ้านแม้แต่น้อยป้าเดือนมองตามข้าวสารที่ขับรถผ่านไป แล้วป้าเดือนก็นั่งรอต่อไป ข้าวสารขับรถลัดเลาะมาตามถนนเข้าออกตามตรอกซอกซอยไปตาม จี พี เอส เพื่อหลบรถติดจนกระทั่งมาโผล่ที่ถนนในซอยหนึ่ง ย่านใจกลางสุขุมวิท และอีกไม่เกินสองร้อยเมตรก็จะทะลุสู่ถนนสุขุมวิท แล้วทันใดนั้นร่างสูงก็กระโดดพรวดเข้ามาหน้ารถข้าวสารเหยียบเบรกจนหัวทิ่มหน้ารถเฉียดร่างสูงไปแค่เส้นยาแดงผ่าสิบหก ข้าวสารรีบจอดรถแล้วลงมารีบเข้าไปดูร่างสูงล่ำที่หน้ารถที่กำลังจะลุกขึ้น เป็นอะไรไหมคะคุณ ร่างสูงหนาแข็งแรงในชุดสูทสีน้ำเงินไม่ตอบ แต่ข้าวสารพยายามมองหน้าก็เห็นว่าเจ้าของร่างสูง หน้าตาดีดวงตาคมเข้ม จมูกเป็นสันรับกับริมฝีปากหนาอมชมพู ผิวพรรณดีจนข้าวสารอดคิดถึงคำพูดเพื่อนๆไม่ได้ งานดีเนื้อละเอียด ทว่าใบหน้าหล่อเหลากลับซีดเผือก ยังมีแววตกอกตกใจ เหมือนเพิ่งเจอกับเหตุการณ์สุดสะพรึงมา แล้วพยายามตั้งสติที่ยังตั้งไม่ค่อยได้ ข้าวสารเอื้อมมือไปแตะแขนของร่างสูงหนาก็ชะงัก เพราะคนร่างสูงกำลังสั่นเทาเบาๆ คุณ คุณ คุณโอเคหรือเปล่า มีอะไรให้ช่วยไหม ร่างสูงหนาแข็งแรงยังนิ่ง ดูเหมือนว่าพยายามจัดการกับความตกใจของตัวเอง ทันใดนั้นผู้ชายร่างท้วมในชุดสูทเช่นเดียวกับร่างสูง ก็พุ่งเข้ามาหาด้วยอาการตกใจช็อกสุดขีด หน้าซีดขาสั่น พพผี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 บอสครับบอสบอสผี มึงเห็นผีเหมือนกูใช่ไหมครับบอส เฮ้ยเฮียบอสมึงเห็นผีไหม ฟังแล้วน่าสงสัยว่าตกลงลูกน้องเคารพเจ้านายหรือเปล่า มึงกูขนาดนี้ไม่ต้องมีครับก็ได้มั้ง ร่างท้วมยังไม่ทันพูดต่อก็ถูกร่างสูงแข็งแรงเอามือปิดปากเอาไว้ ไม่ให้พูดอะไรออกไปมากกว่านี้ แล้วหันมาบอกข้าวสาร พวกเราไม่เป็นไรคุณไปเถอะ ไม่พูดเปล่าร่างสูงโบกมือไล่ด้วย ข้าวสารเห็นอากัปกิริยาที่ดูไม่อยากให้ใครเข้าไปยุ่งก็เลยขึ้นรถ ระหว่างสตาร์ทรถ สายตาข้าวสารก็หันไปมองจุดที่ผู้ชายทั้งสองคนวิ่งพรวดออกมา จึงเห็นว่าด้านในเป็นบ้านเรือนไทยหลังใหญ่ ท่ามกลางสวนที่มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นล้อมรอบ เป็นบ้านที่มีพื้นที่ใหญ่พอสมควร ข้าวสารแปลกใจว่าย่านใจกลางสุขุมวิทมีบ้านเรือนไทยหลังใหญ่อยู่ด้วย แล้วจังหวะที่ข้าวสารกำลังขับรถออกไป ข้าวสารไม่วายหันไปมองร่างสูงกับร่างท้วมที่พากันเดินเลยบ้านเรือนไทยไปเล็กน้อย ดูเหมือนพยายามคุยอะไรกัน ร่างท้วมดูสติแตกมาก แล้วสัญชาตญาณก็ทำให้ข้าวสารเงยหน้าขึ้นไปมองต้นไม้ใหญ่ด้านหน้า แถวประตูรั้วใหญ่ของบ้านเรือนไทย ข้าวสารจึงเห็นร่างของหญิงชราในชุดผ้าไหมหรู ที่กำลังมองข้าวสารเขม็ง ข้าวสารเลยรีบเหยียบคันเร่งไปทันที ไม่รู้ไม่ชี้ ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ร้านหมูกระทะร้านนั้นเป็นร้านหมูกระทะริมน้ำเจ้าพระยา บรรยากาศดีมาก พ่อเสือกับจ๋อมแจ๋มกำลังกินหมูกระทะอย่างเอร็ดอร่อย ในขณะที่บรรดาสาวๆคอยส่งสายตามาที่พ่อเสือเป็นระยะ บางคนเข้ามาขอถ่ายรูป และสาวๆบางคนขอไลน์พ่อเสือ ซึ่งพ่อเสือเลือกให้ในกรณีที่สาวคนไหนตรงสเปค และดูแล้วว่าจะไม่เป็นพิษเป็นภัยไม่เป็นปัญหากับข้าวสาร ลูกสาวสุดที่รักและเคารพ ในขณะที่จ๋อมแจ๋มได้แต่ปลายตามองด้วยความอิจฉา จนกระทั่งหญิงสาวทรงพริตตี้เข้ามาขอถ่ายรูปกับพ่อเสือที่ยิ้มถ่ายอย่างเป็นกันเอง ชอบ daddy style ไม่คิดจะลองแปลกๆสไตล์บ้างเหรอจ๊ะน้อง น้องพริตตี้ยิ้มเข้าไปเซลฟี่กับจ๋อมแจ๋มที่ยิ้มหน้าบาน ดีใจมากที่น้องพริตตี้มาถ่ายรูปด้วย เอาไลน์พี่ไหมจ๊ะ จ๋อมแจ๋มถาม ไม่เป็นไรค่ะพี่ขอแค่ถ่ายรูปก็พอ จะเอาไปให้เพื่อนดูว่าเจอพี่แจ๊สชวนชื่นด้วย พี่ไม่ใช่แจ๊สชวนชื่นจ้ะน้อง เอ้าเหรอคะ หน้าพี่เหมือนแจ๊สชวนชื่นมากเลยค่ะ เรื่องนี้พี่ขอปฏิเสธนะ พี่ไม่ได้เหมือนแจ๊สชวนชื่น แจ๊สชวนชื่นต่างหากที่เหมือนพี่ เห็นแบบนี้ถึงพี่จะตลก แต่พี่ก็จนและสกปรกนะครับ จะพูดเพื่อ พ่อเสือขำ น้องพริตตี้รีบเดินออกไป จ๋อมแจ๋มมองตามน้องพริตตี้ตาละห้อย ไม่เข้าใจเลย ทำไมมีแต่คนทัก จ๋อมแจ๋มว่าหน้าเหมือนแจ๊สชวนชื่น ผมเหมือนตรงไหน เหมือนทุกตรง เสียงของข้าวสารลอยเข้ามา จ๋อมแจ๋มมองค้อนข้าวสารน้องสาวสุดที่รักที่ไปนั่งข้างพ่อเสือ ทำไมวันนี้เสร็จเร็วอ่ะพ่อ ก็มันไม่ใช่ผีอ่ะ แต่เป็นเรื่องคนตอแหล พ่อเสือตอบลูกสาวพร้อมกับคีบหมูกระทะวางลงบนจานให้ ปีหลังๆไม่ค่อยมีผีเลยเนาะ มีแต่เรื่องคน คนที่ชอบโทษผี คนมันก็เป็นแบบนี้แหละลูก พ่อเสือบอกอย่างเข้าใจโลกแล้วหันไปหาจ๋อมแจ๋ม พรุ่งนี้มีคิวที่ไหนวะ คิวแทรกคิวด่วน เพราะชาวบ้านแถวนั้นเขาว่าอยู่กันไม่ไหวแล้ว เคสนี้แปลกมากพ่อ ชาวบ้านช่วยกันออกเงินจ้าง เขากลัวผีกัน ผีที่ไหนวะ ชาวบ้านเล่าว่าอยู่กันมาตั้งนานไม่เคยเจอผี อยู่ๆก็มีคนเห็นผีผู้หญิงมายืนข้างถนนขอความช่วยเหลือ ตรงนั้นมันเป็นที่รกร้าง ชาวบ้านก็พยายามหากันว่ามีคนเอาศพมาทิ้งหรือเปล่า แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ชาวบ้านก็ไม่รู้จะทำยังไง เคสนี้พ่อว่ามีผีไหม ข้าวสารหันไปถาม ไม่รู้ต้องไปดูหน้างาน แต่พ่อรู้สึกว่าเรื่องนี้มีผี พ่อเสือนั่งดูรูปที่เกิดเหตุที่จ๋อมแจ๋มยื่นแท็บเล็ตมาให้ดู ลางสังหรณ์บางอย่างทำให้พ่อเสือรู้สึกไม่สบายใจเลย กังวลอะไรเหรอพ่อ อย่าบอกนะว่ากลัวผี จ๋อมแจ๋มแซว ผีไม่น่ากลัวหรอกมึง คนต่างหากที่น่ากลัว ถนนเส้นนั้น ยาวลึกเข้าไป มีบางช่วงเป็นหมู่บ้านจัดสรร หากช่วงตรงกลางก่อนจะถึงหมู่บ้านจัดสรร กลับเป็นที่รกร้างขนาดใหญ่ เพราะเจ้าของที่ไม่ยอมขายให้นายทุน ถนนเส้นนั้นจึงมีทั้งหมู่บ้านจัดสรรและบ้านของชาวบ้านในพื้นที่ ที่ต้องใช้ถนนเส้นนี้ในการสัญจรไปมา ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีปัญหา จนกระทั่งช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมา เริ่มมีคนเห็นหญิงสาวมายืนอยู่ตรงริมถนนบริเวณที่รกร้าง วันฝนตกเคยมีชาวบ้านรับผู้หญิงคนนั้นขึ้นรถเพราะสงสาร จะพาไปส่งโรงพัก ถามอะไรก็ไม่พูด แต่พอขับไปได้ไม่ถึงไหน ผู้หญิงคนนั้นก็หายไป ชาวบ้านคนนั้นถึงกับช็อกเป็นไข้ไปหลายวัน ชาวบ้านเล่า แม้จะเป็นเวลากลางวันที่แดดจ้า หากชาวบ้านก็พากันขนลุกเมื่อต้องอยู่บริเวณนั้น วันพระมีคนเห็นผู้หญิงเลือดท่วมตัวมายืนร้องไห้อยู่แถวนี้ เห็นกันหลายคน พ่อเสือกับจ๋อมแจ๋มมองไปรอบๆ วันนี้เป็นวันพระพ่อ จ๋อมแจ๋มบอก เฮ้ย จ๋อมแจ๋มตกใจพาทุกคนตกใจไปด้วย ตกใจอะไรเห็นผู้หญิงคนนั้นเหรอ ชาวบ้านยื่นหน้ามาถาม ตกใจป้านั่นแหละ ยื่นหน้ามาใกล้ๆทำแมวอะไรหัวใจจะวาย น่ากลัวกว่าผีกับป้านี่แหละ จ๋อมแจ๋มโวยเมื่อเห็นป้ายื่นหน้ามามองจ๋อมแจ๋มใกล้ๆจนแทบจะสิงแล้ว ก็ป้าอยากรู้ว่าเอ็งใช่แจ๊สชวนชื่นหรือเปล่า แจ๊สชวนชื่นจะมาไล่ผีอะไรตรงนี้ล่ะป้า จ๋อมแจ๋มมองค้อน ถ้างั้นเอ็งใช่ญาติแจ๊สชวนชื่นไหม ป้ายังสงสัยไม่เลิก แทนที่จะมาดูผีมาสงสัยอะไรกับเรื่องแจ๊สชวนชื่นไปไกลๆเลยป้า จ๋อมแจ๋มไล่ พ่อเสือมองไปรอบๆ บริเวณที่รกร้างที่เต็มไปด้วยหญ้าขึ้นสูง ทั้งป่ากกป่าหญ้า พลันจ๋อมแจ๋มก็ได้ยินเสียงลอยเข้ามา จ๋อมแจ๋มชะงัก เสียงร้องไห้ ผีผู้หญิงคนนั้นแน่เลยพ่อ ไม่ใช่หรอก พ่อเสือตอบทันที แล้วเสียงอะไร เสียงป้าคนนั้นที่เอ็งเหยียบตีนเขาอยู่ไงไอ้จ๋อมแจ๋ม จ๋อมแจ๋มหันมองก็เห็นว่าตัวเองกำลังเหยียบเท้าป้าอยู่จริงๆ จ๋อมแจ๋มอยากจะบ้า แล้วป้ามายืนใกล้ๆผมทำไมเนี่ย จะสิงอยู่แล้ว ก็ป้าอยากดูใกล้ๆว่าใช่แจ๊สชวนชื่นหรือเปล่า จ๋อมแจ๋มเซ็ง หันไปเห็นชาวบ้านทุกคนที่ยังมองจ๋อมแจ๋มเป็นตาเดียวไม่เลิกด้วยความสงสัย แม่งไปทำศัลยกรรมให้มันหมดเรื่องหมดราวไป พอพอผมไม่ใช่แจ๊สชวนชื่น จบนะ เลิกสนใจเรื่องผมได้ละ ไปสนใจเรื่องผีนู่น ผีจะมากี่โมงเนี่ย พ่อเสือมองไปรอบๆ พยายามรับพลังงาน แต่ก็รับอะไรไม่ได้เลย ต้องรอดูตอนกลางคืน พ่อเสือหันไปบอกพวกชาวบ้าน ทุกคนหน้าเหวอ เพราะเวลากลางคืนกับวันพระที่ตรงนี้น่าสยดสยองยิ่งนัก ทำไมต้องตอนกลางคืน เวลาของผีกับคนไม่เหมือนกัน และผีตัวนี้น่าจะไม่มีพลังมากพอที่จะปรากฏตัวตอนกลางวัน คืนนี้ทุกคนต้องมาช่วยกัน ฮะ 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 จะฮะทำไมเนี่ยบอกว่าต้องมาช่วยกัน หมอเสือเป็นหมอผีก็จัดการเองกับลูกน้องกับจอมแจมเนี่ยจะให้พวกเรามาทำไมอุตส่าห์จ้างมาแล้ว ที่ให้มาไม่ใช่เพราะผมกลัวผี แต่การที่เขามายืนอยู่ตรงนี้ก็เพื่อขอความช่วยเหลือ จากประสบการณ์น่าจะถูกเอาศพมาทิ้งแถวนี้ ถ้าคืนนี้ผมเดินเข้าไปในดงหญ้ากับลูกของผมแค่สองคน คงโดนงูเอาไปกิน พวกเราต้องช่วยกัน จะได้เจอศพเขาเร็วๆ พวกเราเคยเกณฑ์คนมาดูจนทั่วแล้ว แต่ไม่เจออะไรเลยนะหมอเสือ ชาวบ้านบอก ดูปากผม คืนนี้เจอแน่ โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ